เชิญสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูคู่มือการเรียนรู้ภาษาเกาหลีในรายการโฮรังงีผจญภัย จะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โฮรังงีผจญภัย สวัสดีเด็กๆ สวัสดีโฮรังงี 안녕하세요
안녕하세요.
โฮรังงีกำลังจะไปที่ไหนเหรอ
저는 학교에 가고 있어요.
อ๋อ ไปฮักโย โรงเรียน เราตามไปดูโฮรังงีที่โรงเรียนกันนะเด็กๆอ๋อ คมคม มัน นาบีก็มา
안녕하세요, 여러분.
안 녕 하 세 요, 호 랑 이.
안 녕 하 세 요, 호 랑 이.
โฮรังงี ว่าจะถามอยู่พอดี อะไรอยู่ในกระเป๋าเป้เหรอ
배낭이에요?
ใช่ แพนัง กระเป๋าเป้
잠깐만 기다려주세요.
รอได้อยู่แล้ว
제 가방에는 필통이 있어요.
ในกระเป๋าเป้มีพิลทง กล่องดินสอ แล้วในพิลทง กล่องดินสอมีอะไรบ้าง
필통에 있는 것은 연필,
ยอนพริล ดินสอ
볼펜,
บอลเพน ปากกา
지우개,
ชิวแก่ ยางลบ
연필깎이.
ยอนพินกากี กบเหลาดินสอ แล้วในกระเป๋ามีอะไรอีกไหม
네. 자.
ชา ไม้บรรทัด
색연필이 있어요.
แซกยอนพริล กล่องสี
그리고 책,
เช็คหนังสือ
공책,
คงเช็ค สมุด เอาของมาโรงเรียนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเพื่อนๆของโฮรังงีเอาของมาเหมือนกันไหม
네, 가져왔어요.
네.
필통, 연필, 볼펜, 지우개, 자, 연필깎 색연필, 책, 공책.
มีครบเหมือนโฮรังงีเลย มันล่ะ
필통, 연필, 볼펜, 지우개, 자, 연필깎이, 색연필, 책, 공책.
มีครบเหมือนคมคมเลย นาบีล่ะ
필통, 연필, 볼펜, 지우개, 자, 연필깎이, 색연필. 아, 책과 공책을 집에 놓고 왔어요.
แย่แล้ว นาบีลืมเอาเช็คหนังสือกับคงเช็คสมุดมาทำยังไงดี
괜찮아요. 저랑 사용해도 돼요.
ดูกับโฮรังงีก็ได้ นาบี
고마워요.
น่ารักจังเลย
이제 곧 수업 시작해요.
ได้เวลาเริ่มเรียนแล้ว
สวัสดีค่ะเด็กๆ A
ขอให้ทุกคนเรียนอย่างมีความสุขนะ
amazing A
감사합니다.
amazing น่าอัศจรรย์
ตั้งใจเรียนกันน่าดู
Are you amazing?
ไว้เรามาเจอกันใหม่นะ เด็กๆ